เขารู้ว่าใจแม่ใจพ่อเป็นคิดยังไงไหม ไม่รู้ นี่แหละที่พูดนั่นนะพูดเยอะแยะเนี่ยเราสร้างกันมาเองนะทั้งที่ถ้าคุณรู้เขาจริงๆนะคุณก็จะโอ้โหแม่ในเมตตาเราอยากจะให้เราเจริญเนาะอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ ลูกก็คิด ว่าแม่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ มีเด็กธรรมศาสตร์ ไม่รู้เด็กธรรมศาสตร์หรือที่ไหนไม่รู้ที่ยามประเทศที่ธรรมศาสตร์ เขาก็เขียนหนังสือถามว่า ไม่ค่อย ลงรอยกับพ่อกับแม่ทะเลาะกัน จะให้หนูทำยังไงคะว่างั้น อาจารย์เลยถามว่า ไม่ตอบเขานะอาจารย์ทุกคนถามทุกคนนะเด็กดี พ่อแม่รักไหม รักไหม <laughs> นักเรียนดีครูรักไหม นักศึกษาดีอาจารย์รักไหม เห็นไหมอาจารย์จะไม่ตอบเขาถ้าตอบก็จะโกรธให้เขาคิดเอง ตกลงเป็นที่ใคร ก็มันมีตัวอย่างอยู่เนี่ยถ้าเราดีนะพ่อแม่จะรักมันเนี่ยที่อาจารย์ว่านั่นนะ มีลูกตั้ง6 คนลูกคนหนึ่งโทรหาพ่อหาแม่โทรอยู่นั่นเลยโทร จนพ่อแม่คิดว่ามีลูกคนเดียวนู่นนะ เห็นไหม เหมือนกับว่าเรามีลูกเฮ้ยเราเหมือนกับมีลูกคนเดียวนะเขาว่าอย่างนี้นะเห็นไหม แปลกไหมล่ะ ทำไมถึงว่าอย่างนี้เอาก็เขารักคนนี้นี่ลูกดีเงี้ยเห็นไหมแต่ลูกส่วนมากก็จะโทษว่าพ่อว่าแม่อย่างนั้นนี้โอ้ยมันไม่ใช่หรอก พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง 10รู้ไม่เท่าเคยเห็นไหม10ลูกเขยไม่เท่าพ่อตา10ศิษยาเลยจะเท่าหนึ่งอาจารย์ แต่ว่ามันเป็นทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะไม่ได้ควบคุม ถามหน่อยนะฟังให้ดีนะ เด็กขวบหนึ่ง2 ขวบเนี่ยมันเชื่อฟังผู้ใหญ่ไหมเชื่อฟังพ่อแม่ไหมเอ้ยอย่าไปมันเชื่อไหม มันเขารู้ไหม อ้าว สุดยอดไหมโอ้ยพวกเราตอบอาจารย์เองนะเนี่ยนะเด็กเขาไม่มีปัญญาหรอกเขาไม่รู้ว่าผิดถูกแต่ทำไมเขาไม่เชื่อ มันไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวพี่น้องเอ้ยที่มันเกาะอยู่เนี้ย เอาจริงไหมเด็กมันทำไมไม่เชื่อนั่นน่ะโอ้ตมามองเห็นไปโอ้โห เพียงแค่เขาพูดไม่ได้ก็ยังเขาไม่เชื่อ อ้อแอแอมันก็ยังไม่เชื่อเลยนะเพราะว่ามันฝังไว้ลึกแล้ว เด็กไม่รู้อะไรอย่าไปอย่าไปลูกมันอันตรายเนี่ยเขาก็ไม่สน ทั้งที่เขาไม่รู้นะแต่เขาไปทำไมไม่เชื่อ มันเชื่อความคิดมัน เข้าใจไหมเชื่อหมด ส่วนมากเนี่ยพวกเรามันต้องมีการอบรมมีการแนะนำสั่งสอนไงเพราะว่าอย่างนั้นไม่ได้เลยเพราะทุกคนมีของใครหมดเลยมีของใครของมันหมดเลย แฝด4 คนยังไม่เหมือนกันเลย ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยนะ ที่พูดในแฝด4 คนเลยนะ ไอ้คนหนึ่งเนี่ยโอ้โหยังกับนางฟ้าเลยนะไอ้คนหนึ่งเนี่ยโอ้โห น่ากลัวเลยนะมันคนละขั้วเลยนะพวกเราแฝด4นะ ไอ้คนหนึ่งที่แม่ว่าพ่อแม่ว่าเหมือนกับเรามีลูกคนเดียวเนอะนะอีกคนหนึ่งด่าพ่อด่าแม่ ด่าแรงๆมากเลย ใช่สี่คนเนี่ยภายในสี่คนน่ะมีคนหนึ่ง รุนแรงมากเลย เนี่ยเห็นไหม ก็พ่อแม่เดียวกันท้องเดียวกันวันเดียวกันด้วย หนึ่งนาทีเองนะ คนละหนึ่งนาทีเขาหยิบออกพาออกนะหยิบลูกออกมานั่น <laughs> เขาบอกก็หยิบออกว่างั้นหยิบออกจากท้องมาท้องเดียวกันเลย เห็นไหมตกลงมันเป็นที่ชาตินี้เลยชาติไหน ชาติที่แล้วของใครของมันติดมาแฝดแท้ๆก็ยังไม่เหมือนกันวาสนาบารมีก็ไม่เหมือนกันมันมีแฝดนักมวยอยู่คนหนึ่ง เขาเคาะกับเขาทรายเขาทรายระดับโลกเลยใช่ไหม เขาเคาะได้แชมป์มาก็ แพ้อย่างเงี้ยน่ะคือเขาก็เก่งเหมือนกันนะแปลกไหม เก่งเหมือนกันพลังเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าวาสนาต่างกัน เนี่ยมันจะติดตัวเรามาทีนี้ถ้าเราไม่เจอพุทธศาสนาอาจารย์ไม่ว่านะอาตมาจะไม่ว่าเลยถ้าไม่เจอศาสนาไม่มีใครชี้แนะนะอันนี้มีพุทธศาสนาสอนแล้วอ่ะ สิ่งเหล่านี้มัน เหมือนกับเราไม่ได้ตั้งใจเลยนะ มันเหมือนกับมีผีสิงเนี่ย สิงแล้วก็ออกไปแล้วก็มีคนอื่นมาสวมแทนนะ <laughs> แต่ว่าเราทำไมเวลาโกรธกันก็ทะเลาะกันเต็มที่นั่นนะสักพักหนึ่งก็ผีโกรธก็หายไป ผีรักก็เข้ามาแทนก็คุยกันเรื่องอื่นเฉย แต่พอโกรธมาก็เอาอีกแล้ว ไม่เคยสังเกตดูตัวเองไง อ้าวชัดเจนเลย ขอโทษนะ ผู้หญิงเนี่ยเวลาเลือดจะ มาลมจะไปเป็นยังไงหงุดหงิดใช่ไหม แต่ว่าวันธรรมดาไม่เห็นเป็นอะไรแต่พอนี่มา ตัวเองหงุดหงิดรำคาญใช่ไหมพานคนอื่นไปทั่ว <laughs> นั่นเนี่ยไม่ใช่เกิดที่ใครเกิดที่ตัวเราเลยนะนี่ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้จะต้องสำรวมระวังเรา ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็มาก็พูดต่อเลยให้ฟังเคยพูดแล้วที่นี่เนี่ย นะ บ้านเราเนี่ย นะทุกวันนี้ยิ่งรกเร็วทุกวันเนี้ย รกเร็วทุกวันเนี้ยบ้านรก ทำไมอ่ะมันซื้อของง่าย ซื้อทางโทรศัพท์ <laughs> ของเก่าเอาออกไหมของเก่า <laughs> ของใหม่ก็เอาเข้ามาอีกของเก่าก็ไม่ออกนะรกเต็มไปหมดนั่นน่ะเหมือนกันเลยนะ อารมณ์นั่นน่ะมันสะสมทั้งๆที่ไม่มีตัวไม่มีตนน่ะนะเป็นความรู้สึกเฉยๆน่ะนะสะสมมันตั้งแต่เด็กน่ะนะไม่ถึงพูดชาติก่อนนะเฮ้ยเด็กมีความโกรธเลยมันร้องไห้ไหมเด็กอะ หัวเราะไหม หัวเราะร้องไห้ชอบใจไม่ชอบใจตั้งแต่ยังพูดไม่เป็นน่ะพี่น้อง แล้วทีนี้มันก็เก็บไว้ด้วยนะสะสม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 ไว้ เหมือนกันกับบ้านเรานั่นแหละ ของเก่าก็ไม่เอาออกของใหม่ก็เอาเข้ามาก็มาเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วขยับไม่ได้ด้วยนะ ไม่หลุดพ้นนะคิดนึกคิดว่าฟังให้ดีนะ คิดว่าเราประสบการณ์มาเยอะแยะเนี่ย คนแก่ๆเนี่ยคิดว่าคนแก่ๆจะประสบการณ์มาหมดแล้วคิดว่าจะง่ายกว่าพวกเราใช่ไหมไม่ใช่นะ แปลกมากเลย แปลกมากเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะไอ้คนแก่สึกในอาจารย์เนี่ยเฮ้ยปวดหัวเลยนะ60 70แล้วบวชแล้วก็สึกเนี่ยเฮ้ยคิดว่าเขา ผ่านโลกมาเยอะแล้วรู้อะไรมาเยอะแล้วคิดว่ามันน่าจะเบื่อหน่ายไม่เบื่อนะนี่แหละมันรกมันสะสมสะสมสะสมมามันหนา ที่พวกเราใช้คำว่า กิเลส หนา ปัญญายามันเลย คือพอกิเลสมันขึ้นมาตอนหนุ่มๆเนี่ย ไม่ใช่เอาแค่ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเขาผูกโกรธไหม เด็กผูกโกรธไหม พ่อแม่ตีแล้วโกรธไม่พูดไม่จาเหมือนกับพวกเราเป็นหนุ่มไหมเป็นหนุ่มมีไหมไม่มี เด็กโลภไหม มีความโลภไหมเด็กอ่ะ มีเหรอ เด็กไม่มีความโลภ ไม่อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ผูกโกรธไม่ได้โลภไม่ได้กลัก แต่ทำไมพวกเราก็ทั้งเราก็คนคนเดียวทำไมมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันค่อยสะสมไง สะสมของแต่อันนี้มันเป็นนามธรรมค่อยๆสะสมสะสมสะสมเวลาละก็ละไม่ได้ยากเลยนะเพราะมันไม่มีตัวตนไง ถ้ามีตัวตนเราเก็บของออกได้ ถ้าไปทางคนอีสานนะของรกๆนะเขาจะบ้านเขาจะสะอาดตอนไหน คนอีสานนะ ตอนงานเผางานศพ ถ้างานศพนะรื้อของออกหมดนั่นแหละแต่พองานศพเสร็จก็เอาละเลิกโรยอีกแล้ว นั่นน่ะมัน ถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันไม่ได้ ไม่แน่นว่างั้นเถอะบ้านก็ยังไม่รก มันไม่ได้สะสมมากแต่มันเป็นนามธรรมเรื่องใจเนี่ยเป็นนามธรรมแต่ว่ามันละไม่ได้ เพราะมันอย่างนี้ไง เนี่ยอันนี้เป็นรูปธรรมเนี่ยมันเห็นชัดนี่นะ อ้าวเราออกจากออกก็ออกสิ่งนี้ก็ออกก็ออกมันออกได้ แต่อันนี้เป็นนามธรรมเป็นการสะสมที่ว่ากิเลสหนาไง เพราะอะไรเพราะว่าสะสมมาเนี่ยแหละ นะ ทีนี้เวลาละ มันละง่ายกว่าไอ้ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้มันเป็นไม่ใช่วัตถุนี่แต่เป็นปัญญาเป็นการละ อ๋ออย่างเงี้ยนะ อ๋อแค่นั้นเองมันก็หายไปหมดเลย วิมานกลางอากาศก็หายหมดเลยที่เราสร้าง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 นะมันก็เป็นวิมานกลางอากาศเฉยๆนั่นนะ ที่คิดไม่มีนะไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีนะที่พอเราคิดโกรธเกลียดมีรูปร่างหมดเลยนะ ใช่ไหมเป็นรูปเป็นร่างหมดเลยแม้แต่ฝันก็ยังเป็นรูปเป็นร่าง นี่ขนาดไหนกิเลสขนาดนอนหลับมันยังเอากิเลสไปด้วย กายได้ไปได้ไหมตอนนอนหลับอ่ะเวลาฝันอ่ะ ไม่ได้ไปด้วยนะ โกรธก็โกรธในความฝันนั่นแหละรักก็รักในความฝันนั่นแหละแต่ถ้าฝันดีก็ไม่อยากจะตื่นใช่ไหมอยากจะฝันต่อ ถ้าฝันไม่ดีก็อยากจะลุก เห็นไหม ถ้าละไม่ใช่ละจาก ไปหยิบออก ละแค่นี้พุทธเจ้าจะตรัสนะแค่นี้ คือเข้าใจปิ้งแค่นั้นแหละนะ เข้าใจปิ้งก็อ๋ออย่างนี้เลยนั่นนะ ตกลงอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย เขาสดชื่นเลยนะบางคนฟังเขาสดชื่นหน้าตาดีขึ้นมาเลยโอ้ยก็คุณเนี่ยก็คุณสะสมมาอย่างเงี้ยเพียงเข้าใจแค่นั้นแหละ เนี่ยอย่างที่ว่าน่ะนะ ปัญหาต่างๆนะมันเคยเกิดขึ้นไหมโอ้เคยเกิดแล้วมันผ่านมาไหมผ่าน เด็กเขียน ได้รู้วิธีแก้ทุกข์ ได้รู้วิธีแก้ทุกข์อ๋อเพราะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในนี้โอ้เดี๋ยวมันก็ผ่านหรอกเงี้ยเรามองข้ามช็อตไปโอ้เดี๋ยวมันก็ผ่านเนี่ยก็ผ่าน ทำไมไม่เหมือนยังไงถ้าเราไม่รู้ก็เหมือนที่ผ่านมาไง ทุกสิ่งที่บางทีในแทบจะฆ่าตัวตายก็ผ่านมาอย่างนี้นะพวกเรานะใช่ไหม ปัญหาบางทีนี่ทุกข์มากๆมันผ่านไหม ก็ผ่านอยู่ดีอย่างนี้นะแต่ว่าก่อนที่จะผ่านนะมันหมดน้ำมันไปแล้ว กว่าจะเนอมันนานไง แต่ถ้าเข้าใจอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจใส่ใจมันเร็วไงเราอยากจะทุกข์มากเราจะทุกข์หนักจะทุกข์น้อยอ่ะเอา ถ้าอยากจะทุกข์น้อยก็ไม่ไปสนใจไม่ใส่ใจเหมือนกับที่ว่านั่นแหละไม่ต้องไป เชิญเขาไม่ต้องไปไม่ใช่เชิญแขกไม่ใช่แขกมาอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่แขกมาเยือนอย่างเดียวนะต้อนรับเขาดีเราไปเชิญเขาอีกต่างหาก ไปเชิญแขกมาก็คิดไง คิดหาเรื่องคิดไปคิดไปนั่นแหละไปเชิญแขกมานั่นนะ ยังไงเขาก็ไม่อยู่พระเจ้าตรัสตรงเป๊ะเลยนะพระเจ้าตรัสว่าแขกเลยนะ ปกติมันผ่องใสอ้าวเดี๋ยวนี้ เราเดี๋ยวนี้นะ ถ้าใครไม่มีความโกรธนะถ้าใครโกรธอาตมาก็ไม่ผ่องใสอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้เราผ่องใสอยู่นะเนี่ย นะ สักพักหนึ่ง นะถ้ามีมันผ่องปกติมันผ่องใส มันเฉยๆอยู่นะมันเฉยๆอยู่ไม่มีอะไรแต่พอมีอะไรกระทบปั๊บใช่ไหมเอาแล้วขุ่นมัวทันทีเลย นะแต่ว่าไอ้การที่ว่าคำว่าขุ่นมัวนี่เขาก็จะไปอยู่ดีใช่ไหม เนี่ย จิตมันผ่องใสนะปกตินะธรรมชาติมันผ่องใสพระเจ้าตรัสเงี้ย จิตตังปวัตรัง อากันโตเกหิ จิเลเซหิอะไรนี่นะ จิตเดิมแท้ท่านว่างี้นะผ่องใส อาศัยอาคันตุกะกิเลสจรมาเลยทำให้จิตเศร้าหมองว่างี้นะจริงๆทุกคนนะมีหมดทุกคนมีผู้รู้หมดอย่างที่จะมาว่านั่นนะหลับยังรู้เลย สุดยอดไหมนี่คือผู้รู้มีอยู่ โกรธรู้ไหมว่าโกรธนะรู้ไม่อยากจะโกรธอยากทำยังไงมันออกไม่ได้แต่รู้อยู่ นะมันมีผู้รู้อยู่ไม่ต้องกลัวว่าเราไม่รู้ผู้รู้ตัวนี้ไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆผู้รู้ตัวเนี้ยรู้ตัวเองโกรธก็รู้รู้ตัวเองทุกข์ก็รู้หมด แต่ตัวที่มันทำให้ความทุกข์ความสุขมันยาวนานก็คือจิตเราไงก็เรียกไม่เท่าทันไม่เข้าใจไม่เข้าใจเรื่องอะไรเรื่องใหม่หรือเรื่องเก่า <laughs> โกรธเกลียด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 ชังในเรื่องใหม่หรือเรื่องเก่า โกรธเรื่องใหม่หรือเรื่องเก่า ก็เรื่องเก่าเลยนะ ไม่เข้าใจไง อันนี้ฝากไว้เพราะว่า มาชอบไงจริงๆมันเห็นก่อนแล้วถึง มาเจอ ภาษิตบทนี้ ซึ่งมันอยู่ในธรรมชั้นโทแต่เราไม่เคยเรียนมาก่อนไม่เคยศึกษามาก่อนแต่ก็เพียงแค่ เห็นจาก ตัวเราเองนี่แหละ นะสังเกตดูให้ดีนะฟังให้ดี เวลาเราบอกเตือนลูกเนี่ยลูกก็จะว่าอย่างงี้งี้มันก็จะปิ้งเข้ามาใจเรานะ มาเตือนเพื่อนเราก็ค่อนข้างจะอ่านจำค่อนข้างจะจำได้หน่อย ก็เตือนเพื่อนไอ้ใจเราก็ใจ เต็มเปี่ยมด้วยความห่วงใยเพื่อน ด้วยความหวังดีกับเพื่อน เพื่อนโกรธแล้วเพื่อนโกรธทำไมเขาโกรธ นะเอาไม่ใช่ให้รู้หรอกอย่าว่าอาจารย์รู้เลยนะ เอาไอ้ใจว่าอาจารย์ คิดเอาก็ได้นะเขาคิด เราบอกเขาเนี่ยเขาคิดว่าเราไปจับผิดเขาเพ่งโทษเขาไงแต่เรารู้ตัวไหมว่าเราไม่เป็นอย่างนั้นรู้ไหม เนี่ยมันก็จะบอกเลยนั่นแหละคุณก็อย่าไปคิดเอง เหมือนที่เขาไม่รู้ใจเรานี่นะเขาไม่รู้ใจเราแต่เราใจเราบริสุทธิ์อยากจะสอนอยากแนะนำเขาไม่ให้มันผิดวินัย แต่เขาก็คิดว่าเรานี่จับผิดเพ่งโทษเขา แต่อาจารย์ไม่ไปโทษเขาเลยนะอาจารย์ก็จะแวบเข้ามาหาตัวเองนั่นแหละคุณจำไว้ ในเมื่อคุณไม่รู้เขานะคุณอย่าคิดเองเออเองอย่างนี้นะเห็นไหมต่อไปพอมันจะคิดมันจะตัดเลย จะตัดเลยเพราะอะไร เราอยากมีความสุขหรือมีความทุกข์อะ แค่นั้นเองอะนะเราอยากมีความสุขหรือมีความทุกข์ถ้าคุณอยากจะมีความทุกข์คุณก็คิดไปทีปรุงไปที ถ้าใครเห็นตัวเองในกระจกนะเวลาโกรธมาเนี่ยมันจะอายเลยนะมันเป็นอย่างนั้น โอ้ยพระโกรธมันน่าอายนะว่างั้น นะไม่มีคนอื่นมาบอกเลยนะ โอ้ยพระโกรธมันน่าอายอย่างเงี้ยเลยนะเหมือนกับกระจกส่องหน้าอย่างนี้ อันนี้คือมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องมาแกะมาเก็บของออกมันกับของภายนอกมันของภายในต้องใช้ปัญญาใช้ความรู้อันนี้พูดเป็นแนวทางเฉยๆนะ พูดเป็นแนวทางเฉยๆแต่สิ่งที่จะให้ความรู้ตัวเนี้ย นะมันสำเร็จผลจริงๆก็คือต้องมีพลังด้วย พลังมาจากไหนพลังใจอ่ะ มาจากไหน มาจากการพักดิ มาจากการความสงบ เหมือนอะไรอ่ะ พวกเราทำงานหนักๆเนี่ย แล้ววิ่งเหนื่อยๆมาเนี่ยนะ พวกเรา หยุดพัก หายไหม หายเหนื่อยไหม หายเหนื่อย นั่นคือการหยุดพักร่างกายกรรมกรแบกหามมันหนักมากเลยนะพวกเราเนอะ แบกข้าวแบกข้าวโพดแบกปูนมันหนักมากมากนะ แต่พอเขาวางไว้พอเทปูนเรื่องอะไรเสร็จหายไหมหายเหนื่อยไหมหายหนักไหม หาย นั่นเขาก็มีพลังทำต่อได้ไหม ทำต่อได้อีกตอนเป็นหนุ่มไม่ได้กินข้าวไม่มีวิตามินอะไรเลยนะพวกเราเนอะ ไม่มีคุณค่าอะไรนะกินข้าวกับส้มตำแค่นั้นแหละกินบางทีก็กินกับน้ำพริก ข้าวเหนียวนะกินน้ำพริกส้มตำเนี่ยโอ้ยแข็งแรงทำงานได้ ทำไมมันทำได้ เพราะมันได้พัก แต่ว่าจิตเราเคยพักไหม ไม่เคยไม่พักเลยลูกนะ <laughs> เคยไหม นอนหลับคุณบอกคุณพักเหรอไม่ได้พักนะลูกนะ กลางคืนมันก็ฝันไง กลางคืนยังเป็นควันอยู่กลางวันเป็นไฟไม่เคยพักเลยมันจะไม่เหนื่อยหรือเอา ในเมื่อมันมีกำลังทำไมถึงบอกว่ามันไม่เหนื่อยทำไมไม่มีกำลังไม่มีคำว่ากระทบนิดกระทบหน่อยไม่มีคำว่า กระเทือนไม่มีเลยนะ พอกระทบนี่หวั่นไหวหมดเลยใช่ไหมหวั่นไหวน้อยหวั่นไหวมากก็อยู่ที่เราให้ความสำคัญแต่หวั่นไหวหมดเลย ทำไมมันหวั่นไหวเพราะมันไม่มีพลังไง เข้าใจไหม พวกเราเคยได้ยินไหม นะ ครูบาอาจารย์ นะ เอายุคปัจจุบันก่อนนะยุคสมัยพุทธกาลก็มียุคปัจจุบันยังมีลูกศิษย์หลวงปู่ตื้อ ไปกราบหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ก็สอนให้ภาวนาท่านอาจารย์คะ โยมหมดกิเลสแล้วค่ะว่างั้น ขอโทษขอโทษนะ <laughs> โยมหมดกิเลสแล้วค่ะหลวงปู่ตื้อท่านพูดไม่เพราะขอโทษนะขอโทษนะพูดตามท่าน อีดอกทองท่านว่าอย่างเงี้ย ขึ้นเลยหูแดงเลยว่างั้นไม่กราบเลยไปเลย กลับไปบ่นโอ้โหทำไมเราก็อุตส่าห์เคารพศรัทธาครูบาอาจารย์ทำไมมาพูดเราอย่างงี้ มันพออารมณ์มันหายทีเนี้ยไปนึกถึงอ้าว เราไปพูดยังไงกับท่านท่านถึงอะไรถึงด่าเราก็คุณบอกคุณหมดกิเลสว่างั้น ก็นี่ไงกิเลสคุณนะว่างั้น อันนี้เรื่องเล่า นะเรื่องเล่าแต่อาจารย์เห็นด้วยตัวอาจารย์เองเลย ตอนนั้นเป็นพระผู้น้อยอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่ คุณนายนายอำเภอ กับคุณนายปลัดมาปฏิบัติ